และหากอนุมัตินะคะคาดว่าจะใช้เวลาอย่างน้อย 3 ปีในการสร้างศูนย์ฝึกกีฬาในประเทศไทยค่ะ หลังจากที่เรืองยศนะคะเขาผ่านการฝึกกอล์ฟจากอะคาเดมี่แห่งชาติของออสเตรเลียค่ะทำให้มองเห็นถึงโอกาสของการพัฒนาเยาวชนสู่การเล่นกอล์ฟอาชีพนะคะซึ่งจุดแข็งของประเทศไทยในการมีสนามกอล์ฟมากมายนั้นเป็นโอกาสที่ผู้ประกอบการและภาครัฐสามารถที่จะมาจับมือตั้งอะคาเดมี่สอนกอล์ฟได้โดยไม่มีขีดจำกัดเลยทีเดียวค่ะ การที่นักกีฬาต่างชาตินั้นเข้าไปฝึกในอะคาเดมี่ AIS ของออสเตรเลียนะคะผู้ปกครองต้องจ่ายเงินให้สถาบันแห่งนี้ปีละถึงประมาณ 1 ล้านบาททีเดียว และเมื่อย้อนกลับมาดูศักยภาพของประเทศไทยในปัจจุบันนะคะโอกาสของเด็กไทยที่จะได้เป็นนักกอล์ฟอาชีพอยู่แค่เอื้อมไม่ต้องเสียตังไปอยู่เมืองนอกเมืองนาเลยนะคะ นายชำนาญรุ่งแสงอดีตผู้อำนวยการสภาพัฒน์ซึ่งเป็นคุณพ่อของเรืองยศและเป็นผู้ขับเคลื่อนให้มีการเขียนแผนพัฒนากีฬาชาติฉบับที่ 4 และ 5 นั้นมองว่าประเทศไทยมีความพร้อมที่จะตั้งอะคาเดมี่กอล์ฟได้ทั่วทั้งประเทศเลยในเวลานี้นะคะเพราะว่าแผนพัฒนากีฬาเปิดโอกาสอย่างเต็มที่แต่ติดขัดเพียงภาคเอกชนและรัฐบาลยังขาดความรู้ค่ะ
การติดขัดเนี่ยถ้าระบบของการทำแผนกีฬาของชาติแล้วเนี่ย กีฬาชาติเนี่ยกำหนดให้ทุกจังหวัดเนี่ยสามารถสร้าง กีฬาอาชีพ ในทุกสาขากีฬา จะเป็นกอล์ฟอาชีพหรืออะไรก็ได้ ก็เป็นที่จังหวัดจะทำได้ แล้วก็จังหวัดก็มีสนามกอล์ฟของตัวเองอยู่ในจังหวัดเนี่ย มีผู้มาลงทุนอยู่ในจังหวัดเยอะแยะ อย่างภาคตะวันออกเนี่ยชลบุรีเนี่ยพัทยาอะไรเนี่ย พร้อมที่จะทำ แล้วก็ไม่ติดขัดในเรื่องกฎระเบียบใดๆเลย เพียงแต่ขาดความรู้ความเข้าใจ
อะคาเดมี่ของเกาหลีใต้นะคะย้อนกลับไปดูค่ะพวกเขานำนักกีฬามาฝึกในสนามกอล์ฟของประเทศไทยอย่างน้อยปีละประมาณ 3-6 เดือนนะคะซึ่งหากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในวงการกอล์ฟร่วมมือเพื่อผลักดันให้เกิดอะคาเดมี่ประเทศไทยย่อมได้เปรียบแน่นอนค่ะเพราะว่าทรัพยากรพร้อมมากกว่าเกาหลีใต้และหากไม่สามารถเดินสู่อาชีพนักกอล์ฟได้ก็ยังมีทางเลือกในการเป็น teaching pro ประกอบอาชีพได้ด้วยโดยที่พวกเขาไม่ต้องเสียเงินจำนวนมากในการส่งบุตรหลานไปฝึกกอล์ฟในอะคาเดมี่ต่างประเทศค่ะ